สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่อง จงเป็นเนื้อเดียวกัน จากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่สามถึงข้อที่แปด
พระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้า ข้อสามถึงแปด พวกฟาริสีมาทดลองพระองค์ทูลถามว่า ผู้ชายจะหย่าภรรยาของตน เพราะเหตุใดๆก็ตาม เป็นการถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า พวกท่านไม่ได้อ่านหรือว่า พระผู้ทรงสร้างมนุษย์แต่เดิม ได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง และตรัสว่า เพราะเหตุนั้น บุรุษจึงต้องละบิดามารดาของตน ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน เขาจึงไม่เป็นสองต่อไป แต่เป็นเนื้ออันเดียวกัน เหตุฉะนั้น ซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้ว อย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย เขาจึงย้อนถามพระองค์ว่า ถ้าอย่างนั้น ทำไมโมเสสได้สั่งให้ทำหนังสือหย่าให้ภรรยา แล้วก็หย่าได้ พระองค์ตรัสแก่เขาว่า โมเสสได้ยอมให้ท่านทั้งหลายหย่าภรรยาของตน เพราะใจท่านทั้งหลายแข็งกระด้าง แต่เมื่อเดิมมิได้เป็นอย่างนั้น
วันหนึ่งพวกฟาริสีมาทดลองถามพระเยซูว่าผู้ชายเนี่ยถ้าหย่าภรรยาเพราะเหตุใดก็ตามแต่เนี่ยสมควรไหมตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย พระเยซูก็เลย ถามเขาว่าท่านไม่ได้อ่านหรือพระคัมภีร์เขียนว่าอย่างไร เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้นแต่เดิมพระองค์สร้างให้เป็นชายและหญิงไม่ใช่หรือ และก็ บุรุษหรือผู้ชายก็ละจากบิดามารดาของตนเนี่ยไปผูกพันอยู่กับภรรยา และก็เขาสองก็เป็นเนื้อเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเขาผูกพันกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็อย่าให้มนุษย์ทำให้เขาพากจากกัน นะ เขาจึงย้อนถามพระเยซูว่าเอางั้นถ้างั้นโมเสสเนี่ยทำไมสั่งให้ทำหนังสือหย่าได้ และก็หย่าได้ พระองค์ก็ตรัสว่าโมเสสเนี่ยให้ท่านทำหย่าก็เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นคนที่มีใจแข็งกระด้าง พระเยซูตอบในมุมหนึ่งว่าโดยเจตนารมณ์ของพระเจ้า ไม่ควรมีการหย่าร้างกันในครอบครัว ตามเจตนารมณ์ของพระเจ้า นั่นคือสิ่งพระเยซูเราไปอ่านไปดูหมายความว่าใช่ไหม นะครับพระเยซูไม่ตอบตามอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแต่พระองค์ตอบตาม พระวจนะของพระเจ้าที่เขียนเอาไว้ แต่บรรดาผู้ศรีก็ตั้งคำถามอาแล้วโมเสสทำไมอนุญาตให้ หย่าได้ พระเยซูก็ตอบว่าที่โมเสสทำนะเพราะว่าพวกท่านเองหากเป็นเหตุพวกท่านใจแข็งกระด้าง เมื่ออยากจะหย่าก็อยากจะหย่า แต่พอการหย่าแบบไม่รับผิดชอบเนี่ย นะฮะ <coughs> ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายโดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงเพราะสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเมื่อไม่มีสามีแล้วคอยดูแลเขาก็ไม่รู้ทำอะไร เพราะว่าคนก็ไม่จ้างทำงานอยู่แล้ว ก็เป็นภาระทางสังคม แต่ถ้าทำหนังสือหย่าก็หมายความว่าต้องมีความรับผิดชอบ นะฮะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนรู้กัน ท่านพระเยซูว่า ในความหมายแท้จริงของเจตนารมณ์พระเจ้าเนี่ยเมื่อคนใดก็ตามแต่ผู้ชายได้ละจากบิดามารดามาผูกพันอยู่กับภรรยาเนี่ย อันดับแรกคือหมายความมาเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ คำว่าเป็นเนื้อเดียวกันหรือเป็นคนคนเดียวกัน ใช้คำพูดนี้ก็ได้คนไทยชอบพูดบ่อยๆว่าเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเราก็เป็นคนคนเดียวกัน นะฮะ two in one จะใช้หลักสูตรนี้ก็ได้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง นะฮะไม่เป็นสอง แต่ว่าเราอาจจะบอก two in one ก็ได้นะว่าใน สิ่งหนึ่งมีสองสิ่งรวมอยู่ด้วยกัน สิ่งที่เรามองเห็นง่ายไม่สุดคือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยเกิดจากน้ำตาล ผสมกับน้ำ และก็ตั้งบนเตาไฟแล้วก็เคี่ยวมัน สักพักหนึ่งมันก็หลอมตัวเข้ากลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย โดยหลักการไม่มีใครคิดจะแยกน้ำเชื่อม ให้ออกเป็นน้ำกับน้ำตาล เพราะว่ามัน ทำงานยากมาก แล้วก็เสียเวลามากแล้วก็ไม่ไม่คุ้มใช้คำว่าไม่คุ้มอันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูเราบอกว่านั่นคือเจตนารมณ์พระเจ้าอย่างที่พูดไปตอนแรกเมื่อพระเจ้าสร้าง อาดัมฮาวาขึ้นมา แล้วพระองค์ก็บอกเขาก็อยู่ร่วมกันเป็นเนื้อเดียวกัน นะฮะอย่างเนื้อเดียวกันก็แปลความว่า แยกจากกันไม่ได้ เนื้อเดียวกันแปลความว่าแยกจากกันไม่ได้ ถ้าเราคิดจะแยกจากกัน มันมีบาดแผล นะมีบาดแผลมีบางคนเขายกตัวอย่างนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นะเขาบอกว่าถ้าเอากระดาษสองแผ่น นะฮะทาทากาวแปะไปด้วยกัน ก็จะกลายเป็นกระดาษแผ่นเดียว สิ่งที่แตกต่างขึ้นมาหน่อยคือว่ามันหนาขึ้น นะฮะ และถ้าเราคิดจะแยกกระดาษสองแผ่นนี้ออกจากกัน โอ้โหมันมันทำยากมาก นะฮะส่วนใหญ่จะมีการฉีกและก็ขาด ฉะนั้นเมื่อชายหญิงแต่งงานกัน นะฮะแล้วเมื่อต้อง หย่ากันเนี่ย มันฉีกมันขาด มันมีรอยแผล นะฮะมันเป็นความจดจำในสิ่งที่ไม่ดี บางคนก็มีความเจ็บปวด บางคนก็พอรักษาหายได้แต่ยังมีรอยแผลเป็น อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นด้วยเหตุผลของพระเจ้าจึงคำว่าเนื้อเดียวกันจึงแปลความว่าแยกจากกันไม่ได้นั้นพระเยซูเจ้าพูดว่าเมื่อมนุษย์ได้ผูกพันกันแล้วอย่าให้ใครบังอาจแยกเขาจากกันเพราะก็เท่ากับทำลายชีวิตของกันและกันอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นนี่คือเจตนารมณ์ของพระเจ้าที่บอกว่าการเป็นเนื้อเดียวกันแปลความว่า ตั้งแต่นี้ไปแยกจากกันไม่ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะโดยเหตุผลใดๆก็ตามแต่จะไม่สามารถแยกจากกันได้แล้ว ฉะนั้นก็หนุนใจนะครับท่านทั้งหลายที่กำลังมีครอบครัวหรือกำลังตั้งใจจะมีครอบครัวหรือท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะฮะก็พยายามรักษาครอบครัวให้ดีโดยยึดหลักของพระเจ้าไว้แหละเมื่อเราแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอย่าคิดหย่าอย่าคิดแยกจากกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องฟันฝ่าแก้ไขปัญหาด้วยกันจนกระทั่งวันตายร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์เจ้าอวยพรประทานสันติสุขในข้าหลายทั้งหลายและเข้าใจ ในวิถีชีวิตของครอบครัวได้ชัดเจนมากขึ้นโดยการช่วยเหลือจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะเสริมสร้างให้ครอบครัวมีความรักและผูกพันกันได้อย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จงรักษาครอบครัวให้แน่นเหนียว และเหนียวแน่นไปจนตาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ